ขออนุญาตยินดีต้อนรับพี่ๆตัวแทนทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานค่ายพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำหรือเราเรียกกันว่า Keyman Camp สองพันยี่สิบห้า ครับอ่ะตบมือหน่อยตบมือหน่อย
รู้สึกดีครับเพราะได้มาเจอผู้นำหลายๆท่านที่เราไม่เคยเจอมาก่อนและได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันนะครับทำให้ได้เรียนรู้วิธีการทำงานของแต่ละท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง FairDee ด้วยนะครับทางผู้บริหาร FairDee เจ้าหน้าที่ FairDee ทุกคนนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้กับพวกเรานะครับทำให้เรามีความรู้รอบด้านมีอาวุธต่างๆนะครับในการที่จะไป เรียนเชิญผู้หวังนะครับว่าเราจะเรียนเชิญผู้หวังในกลุ่มไหนแล้วมีวิธีการเรียนเชิญอย่างไรบ้างเพื่อที่จะได้นำผู้หวังนั้นมาพัฒนาต่อนะครับ
มีความรู้สึกว่าวันนี้เรา ได้มีแรงขับเคลื่อนในการที่จะไปทำงานรับพลังบวก อยากจะเชิญชวนนะคะ แนะนำท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามาทางที่ Fairdee Broker สมัครมาได้นะคะ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
แฟรี่ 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 เปิดใจหนึ่งปี เย้